ฟังแล้วสลด นางเอกตัวท็อป ชีวิตยิ่งกว่าละคร ต้องทำงานใช้หนี้ที่แม่สร้างไว้ ผลงานใหม่อย่างซีรีส์ Under the Queen's Umbrella หรือใต้ร่มราชินี กำลังสร้างเรตติ้งปังเวอร์ไปกว่า 7.7% พร้อมโกยความนิยมจากแฟนๆ ทั่วโลกผ่านการออนแอร์ทาง Netflix สตรีมมิ่งออนไลน์ชื่อดัง สำหรับคิมฮเยซู นางเอกตัวแม่มากฝีมือ แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่ากว่าจะมีวันนี้ชีวิตของคิมฮเยซูที่ผ่านมาได้ไม่ง่ายเลย กับเหตุการณ์ใหญ่หลวงที่ทำให้ชีวิตเธอต้องผันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ย้อนกลับไปเมื่อปี 2012 คิมฮเยซูได้รับบทว่าแม่ของเธอมีหนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งเธอก็พยายามต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อแก้ปัญหาทางการเงินของแม่ แต่สุดท้ายเรื่องก็แดงขึ้นมาสาธารณชนรับรู้โดยทั่วกัน เพราะหนี้สินของแม่ทั้งหมดนั้นมันเกินกว่าที่เธอจะแบกภาระต่อไปได้ เธอจึงตัดสินใจยกทรัพย์สินที่เธอมีทั้งหมดให้กับผู้เป็นแม่เพื่อนำไปใช้หนี้ ก่อนย้ายไปอยู่ห้องราคาถูกแห่งหนึ่ง หลังจากที่ทำหน้าที่ลูกกตัญญูจนหมดตัว และอีกครั้งในปี 2019 ก็เกิดข่าวฉาวกับคิมฮเยซูอีกขึ้นอีก เพราะแม่ของเธอได้ไปหลอกเงินคนมาลงทุน รวมแล้วประมาณ 1.1 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 40 ล้านบาท ด้านผู้เสียหายอ้างว่าพวกเขาหลงเชื่อจนโอนเงินให้ไปเพราะอีกฝ่ายเป็นแม่คิมฮเยซู นั่นจึงทำให้ผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อและเรียกร้องให้ดาราสาวคนดังรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น จุดเปลี่ยนชีวิตจึงถูกระเบิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ งานนี้ทำให้คิมฮเยซูต้องตัดสินใจบางอย่างโดยเธอได้ประกาศว่าเธอคงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรแม่ได้อีกต่อไป ทนายความบอกว่าเธอเสียใจมากตลอดหลายปีนี้ และยืนยันว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่แม่ทำอย่างแน่นอน ซึ่งปัจจุบันคิมฮเยซูกำลังมีผลงานซีรีส์ The Queen Umbrella ใต้ร่มราชินี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลงานของเธอที่กำลังโด่งดังมากๆในเกาหลีใต้กวาดเรตติ้งสูงถล่มทลาย